สวัสดีครับ หัวข้อนี้มาดูตัวอย่างการเรียงข้อมูลนะฮะ ถ้าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่ง เราสามารถนำข้อมูลนั้นนะครับ มาเรียงกันได้หลายวิธีนะครับ แต่ละวิธีก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ คราวนี้เรามาดูการเรียงข้อมูลที่จะนำเสนอในหัวข้อนี้นะครับ การเรียงข้อมูลแบบ Merge Sort นะฮะ หรือการเรียงแบบประสานนะครับ วิธีนี้นะครับไม่ยากนะฮะ แล้วก็ความเร็วหรือเวลาที่ใช้นะฮะ ก็อยู่ในแบบของ โอ เอ็น log n นะฮะ ในการเรียงข้อมูลแบบนี้นะครับ จะแบ่งข้อมูล สมมติสมมติว่าเรามีข้อมูลอยู่ n ค่านะครับ แบ่งข้อมูล n ค่าออกเป็น สอง ชุดย่อยนะ แต่ละชุดก็มีค่าครึ่งหนึ่งนะฮะ ใช้วิธีแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลอยู่ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ เอ็น เราจะแบ่งข้อมูลที่มีอยู่นะครับ n ค่าออกมาเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะฮะ ครึ่งแรกคือตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ เอ็น ส่วนสองนะครับ ครึ่งต่อไปก็เป็น เอ เอ็น ส่วนสองบวกหนึ่งนะฮะ ขยับไปถึง เอ เอ็น นะครับ ลองดูแบบนี้นะฮะ ถ้าเรามีข้อมูล n ค่าก่อนที่จะเรียงนะ ข้อมูลยังไม่เรียงกันนะครับ ก่อนที่จะเรียงมีอยู่ n ค่านะครับ เราจะแบ่งข้อมูลออกมาครึ่งหนึ่งนะฮะ พอแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ และเราก็เรียงข้อมูลทีละครึ่ง ครึ่งล่างกับครึ่งบนนะ สมมติว่าเรามีข้อมูลอยู่สี่ค่าแบบนี้ สมมติว่า n มีค่าเท่ากับสี่นะ ข้อมูลตัวเลขกันแบบนี้นะครับ เราแบ่งมาครึ่งล่างนะฮะ ครึ่งล่างก็มีสองค่านะฮะ ครึ่งบนก็สองค่า พอแบ่งแล้วทำไงครับ เรียงข้อมูลแต่ละชุด ลองดูแบบนี้นะ มีข้อมูล n ค่าแบ่งครึ่ง เรียงข้อมูลชุดแรกกับชุดหลังนะฮะ มีข้อมูลแบบนี้มานะครับ แบ่งข้อมูลสองค่า เรียงข้อมูลชุดแรกก่อนนะ ชุดแรกนะฮะ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ตอนแรกเป็น สามร้อยสิบ กับ สองแปดห้า นะครับ เรียงชุดแรกก่อนนะ ได้แบบนี้นะฮะ สองแปดห้า กับ สามหนึ่งศูนย์ แล้วก็เรียงชุดบน แต่ตอนนี้ชุดบนมาเรียงกันอยู่แล้วนะครับ พอเรียงข้อมูลแต่ละชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการผสานนะฮะ เป็นการ merge merge ผลลัพธ์นะครับ เอาข้อมูลที่เรียงแล้วนะครับ มาเรียงด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการ merge ผลลัพธ์ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ <coughs> เอา ข้อมูลที่เรียงแล้วสองค่าเนี่ยมารวมกันพอมารวมกันนะครับแล้วจากการเรียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูนะครับการเรียงใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าเราแบ่งมาสองชุดแล้วนะครับ การเรียงใหม่นะครับพิจารณาข้อมูลค่าแรกของชุดแรก นะกับค่าต่อไปนะครับกับค่าแรกของชุดที่สองแล้วก็ดูว่าค่าไหนน้อยกว่า ถ้าตรงไหนน้อยกว่าดึงมา โอเคนะครับตรงไหนน้อยกว่าดึงมาจากนั้นนะฮะตรงนี้ยังไม่ถูกดึงก็ไปเปรียบเทียบกับค่าต่อไปครับ นะเปรียบเทียบกับค่าต่อไปนะฮะพอเปรียบเทียบค่าต่อไปปั๊บตรงไหนน้อยกว่าดึงมาอันนี้สองแปดห้าก็ลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นอันนี้ถูกดึงมาแล้ว พอถูกดึงมาแล้วพิจารณาค่าต่อไปครับ นะค่าต่อไปค่านี้นะครับก็เอาค่านี้ไปเปรียบเทียบกับค่านี้นะเปรียบเทียบกับค่าที่ยังไม่ถูกดึง ตรงไหนน้อยกว่าดึงมาอันนี้ก็เป็นสามหนึ่งศูนย์ นะฮะ <coughs> จากนั้นตรงนี้จบแล้วนะฮะก็เป็นหก ห้าสอง เพราะฉะนั้น การเรียงข้อมูลแบบ Merge Sort มีสองส่วนสำคัญ ส่วนที่หนึ่งคืออะไรครับมีข้อมูลมาแบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่ง พอแบ่งครึ่งปั๊บพอ merge เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีช่วงของการผสาน นะพิจารณาตรงนี้ให้ดีนะฮะการเรียงข้อมูลแบบ Merge Sort มีสองส่วน ส่วนแรกคือแบ่งครึ่งชุดข้อมูล นะฮะส่วนที่สองคือการผสานซึ่งการแบ่งครึ่งชุดข้อมูลนี่นะครับอาจจะแบ่งไปเรื่อยๆนะฮะ แบ่งไปจนเหลือข้อมูลแค่สองค่าเหมือนที่เราเคยเรียนมาด้วยวิธีการอื่นๆโอเคนะครับ ลองดูตัวอย่างนะฮะ สมมติว่าเรามีตัวอย่าง n เท่ากับสิบเอ็ด นะฮะ n เท่ากับสิบเอ็ดแบ่งครึ่งมาได้แบบนี้เลยถ้าข้อมูลเป็นแบบนี้นะฮะมีข้อมูลสิบเอ็ดค่านะครับแบ่งครึ่งมานะครับก็เป็นตัวที่หกครับ นะฮะ พอแบ่งครึ่งมาแล้วทำไงครับ แบ่งครึ่งมาปั๊บแบ่งต่อครับแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้แบ่งต่อ นะฮะพอแบ่งต่อปั๊บเหลือสองแบ่งไม่ได้แล้วคล้ายๆกับวิธีที่เราเคยเรียนมาทั้งหมดนะฮะ นะฮะจากนั้นด้านบนครับก็แบ่งต่อไปอีกครับ นะฮะแบ่งเรื่อยๆนะฮะคราวนี้พอเราแบ่งนี้ไปแล้วนะครับเราก็ดูว่า พิจารณาข้อมูลคู่ ที่ถูกแบ่งออกมา ตัวไหนน้อยกว่าสลับ โอเคนะฮะ พอด้านบนปั๊บอันนี้ตั้งแต่สามถึงห้าแบ่งครึ่งก็ได้ครึ่งที่สี่ นะแบ่งครึ่งได้ที่สี่ปั๊บนะฮะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องแบ่งแล้วก็เจอคู่นี้ฮะตรงไหนพิจารณาค่าไหนน้อยกว่าสลับ โอเคนะครับงั้นถ้าได้แบบนี้แล้วตัวนี้อยู่คนเดียวก็ลงมาข้างล่าง นะฮะเพราะนั้นพอได้แบบนี้แล้ว เราแบ่งครึ่งไปแล้วจากนั้นก็ถึงวิธีการ merge นะฮะวิธีการ merge ทำไงครับ ก็พิจารณาเอาข้อมูลสองชุดทีละคู่มาพิจารณากัน ค่าแรกของชุดแรกกับค่าแรกของชุดต่อไปตรงไหนน้อยกว่าดึงลงมาอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าน้อยกว่าดึงลงมาค่านี้ยังไม่ถูกดึงก็พิจารณากับค่าต่อไปครับ ตรงไหนน้อยกว่าดึงลงมาอันนี้ค่าน้อยกว่าแล้วอันนี้ดึงลงมาแล้ว นะจากนั้นนะครับ เอาข้อมูลทั้งหมดครับมา merge กันอีกครับ นะ merge ไปเรื่อยๆนะฮะก็พิจารณาค่าแรกของชุดแรกกับค่าแรกของชุดต่อไป ตรงไหนน้อยกว่าดึงลงมาอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าดึงลงมานะอันนี้ยังไม่ถูกดึงก็พิจารณากับข้อมูลค่าต่อไปครับ นะอันไหนน้อยกว่าดึงลงมาอันนี้ก็เป็นสองแปดห้า นะฮะนี่ถูกดึงลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูค่าต่อนนี้ครับสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์พิจารณากับค่าที่ยังไม่ถูกดึงก็เอามาจับคู่กับสามห้าสอง นะฮะค่าไหนน้อยกว่าดึงลงมานี่กลายเป็นสามหนึ่งศูนย์นะฮะจากนั้นเอาตัวที่ยังไม่ถูกดึงมาพิจารณาอีกครับ นะกลายเป็นตัวนี้นะฮะดึงลงมานะฮะเพราะว่าอันนี้น้อยกว่าค่านี้นะครับ อันนี้เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นการ merge ชุดแรก นะจากนั้นนะฮะในชุดบนซีกบนทำเหมือนกันครับ นะซีกบนครับก็ดึงลงมานะฮะ นะทำมาเหมือนเมื่อกี้นะฮะแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็จัดการแบ่งครึ่งนะฮะแล้วก็จัดการ merge กันเหมือนซีกแรกครับได้ค่านี้ พอได้ค่านี้ได้มาสองชุดแล้วนะครับก็ถึงช่วงของการประสาน นะฮะประสานเอาข้อมูลมาเรียงทั้งหมดนะครับก็พิจารณาค่าแรกของข้อมูลชุดแรกกับค่าแรกของข้อมูลชุดต่อไป ตัวไหนน้อยกว่าดึงลงมาอันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะฮะ พอตัวนี้ถูกดึงมาแล้วนะครับสองแปดห้าพิจารณากับข้อมูลชุดต่อไปนะครับที่ยังไม่ถูกดึงคือเนี่ยฮะสองห้าสี่ ปรากฏว่าสองห้าสี่น้อยกว่าดึงลงมานะจากนั้นเอาสองแปดห้าไปเปรียบเทียบกับ สี่สองสามค่าไหนน้อยกว่าดึงลงมาอันนี้สองแปดห้าถูกดึงเรียบร้อยแล้วก็มาดูสามหนึ่งศูนย์ นะฮะ สามหนึ่งศูนย์ไปเทียบกับข้อมูลที่ยังไม่ถูกดึง สี่สองสามนะได้สามหนึ่งศูนย์ดึงลงมานะจากนั้นครับสามห้าสองพิจารณากับข้อมูลที่ยังไม่ถูกดึงสี่สองสาม สามห้าสองน้อยกว่าดึงลงมาครับ นะตัวต่อมาครับหกห้าสองพิจารณาตัวที่ยังไม่ถูกดึง นะฮะอันนี้สี่สองสามยังไม่ถูกดึงสี่สองสามน้อยกว่าดึงลงมา เอาตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับค่าต่อไป ได้สี่ห้าศูนย์เปรียบเทียบกับค่าต่อไปนะครับได้ห้าสองศูนย์ นะเปรียบเทียบกับค่าต่อไป ก็ได้หกห้าสอง นะฮะ ค่านี้น้อยกว่าค่านี้ดึงลงมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิธีการเรียงข้อมูลวิธีการนี้นะครับต้องมีการแบ่งครับแบ่งไปจนแบ่งไม่ได้ พอแบ่งปั๊บสลับคู่นะครับหรือเรียงในชุดที่ย่อยๆที่เราถูกแบ่งจากนั้นก็เอามาประสานรวมกันทั้งหมด นะครับถ้าเราศึกษาจากตัวอย่างแล้วนะครับก็มาพัฒนาเป็นอัลกอริทึม เพราะฉะนั้น อัลกอริทึมของ Merge Sort อัลกอริทึมมีสองส่วนครับ ส่วนแรกคืออะไรครับ นะฮะส่วนแรกคือมีข้อมูลอยู่ n ค่าครับแบ่งครึ่ง พอแบ่งครึ่งปั๊บแล้วเราก็จัดการไปเรียงครับเรียงครึ่งล่างกับเรียงครึ่งบน โอเคนะครับเพราะแบบนี้สามารถเขียนโปรแกรมแบบ recursion ได้เรียงไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับพอเราเรียงข้อมูลแต่ละส่วนย่อยแล้วครับก็มีวิธีการ merge นะฮะเอาข้อมูลทั้งหมดมา merge รวมกันนะครับแล้วก็จบครับ นะนี่คืออัลกอริทึมแต่ขอให้คิดว่ามันมีอยู่สองส่วน นะส่วนที่แบ่งครึ่งนะฮะแล้วก็สลับที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับกับส่วนที่เอามา merge รวมกันนะฮะลองพัฒนาเป็นโปรแกรมดูเพราะนั้น ส่วนที่ merge รวมกันลองดูว่าทำไงครับ merge รวมกันเรามีครึ่งล่างกับครึ่งบนนะครับแล้วก็จับทีละคู่เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ครับ นะฮะค่าของ index ค่าแรกกับ index ค่าแรกของข้อมูลชุดแรกกับ index ค่าแรกของข้อมูลชุดต่อไปตัวไหนน้อยกว่าดึงลงมานะแล้วเอามาเก็บเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นในการ merge ข้อมูลนี้นะครับเหมือนกับว่าเราต้องสร้างตัวแปรตัวแปรใหม่อีกตัวหนึ่งครับเป็น array ใหม่คือ array b นี่แหละ นะฮะแล้วค่อยพิจารณานะครับแล้วก็วนลูปไปเรื่อยจนครบ นะอันนี้คือไม่ยากนะฮะลองพิจารณาตัวอย่างดูแล้วลองเขียนว่าเป็นโปรแกรมนะฮะ โดยการ merge นี้เราอาจจะบอกว่ามีตัวแปรตัวหนึ่งชื่อ i อีกตัวแปรหนึ่งชื่อ j แล้วมาพิจารณานะฮะวิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ งั้นลองดูนะฮะ ฟังก์ชันการ merge อาจจะใช้วิธีนี้ครับ มีตัวแปร i กับตัวแปร j นะตอนแรกมีตัวแปร l อยู่ นะฮะชี้ค่าแรกนะฮะและอันนี้คือค่าที่แบ่งครึ่งออกไปเรื่อยๆนะฮะเอาตัวแปร l ชี้ค่าเริ่มต้นนะครับแล้วตัวแปร i อยู่ตรงนี้ก่อนตัวแปร j อยู่ด้านบน จากนั้นวิ่งครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้นะฮะเอาตัวที่ index l ชี้กับ index j ชี้นะฮะตรงไหนน้อยกว่าดึงมาและไปเก็บไว้ใน array b เห็นไหมฮะสร้าง array อีก array หนึ่งตรงไหนน้อยกว่าเก็บใน array b แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ ในเขียนโปรแกรมวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ นะวิ่งไปเรื่อยจนครบวนลูปเช็คไปเรื่อยๆนะฮะวนลูปเช็คไปเรื่อยจนได้ข้อมูลครบเพราะฉะนั้นการเรียงข้อมูลแบบนี้นะฮะอาจจะใช้หน่วยความจำเยอะหน่อยนะฮะเพราะต้องประกาศตัวแปรอีกชุดหนึ่งนะฮะขึ้นมาเก็บข้อมูล นะทำไปเรื่อยๆจนกว่า i กับ j เนี่ยมันจะเท่ากัน นะฮะจนกว่า i กับ j นะฮะจะตรงตามเงื่อนไขนี้นะฮะนะคือวิ่งไปจนครบแล้วนะฮะแล้วเราก็หยุดเรียง นะครับค่อยๆพิจารณานะครับแล้วก็ลองเขียนโปรแกรมลองทำความเข้าใจด้วยมือก่อนแล้วก็เขียนเป็นโปรแกรมไม่ยากลองดูตามอัลกอริทึมนี้ นะครับ